ก็อืมเรื่องเยอะจังเลย <laughs> สำหรับประเทศไทยในรอบเอ่อ สองวันที่ผ่านมา ก็คือที่ถึงนับตั้งแต่วันศุกร์แล้วกันนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม แล้วก็วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็วิพากษ์วิจารณ์ผู้เชี่ยวชาญการเมืองเยอะเพียบไปหมดเลยนะครับก็คือเรื่องที่ ท่านผู้ฟังรู้มาแล้วนะครับ <laughs> เรื่องของลูกสาวคุณทักษิณถูกศาลรัฐธรรมนูญ จัดการให้พ้นจากตำแหน่งไปเลยนะครับด้วยเหตุที่ว่า ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นอกเหนือจากเรื่อง ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตมันจะมีสองเรื่องนะครับ หนึ่ง ฟ้องว่าพวกสมาชิกวุฒิสภาเขาฟ้องว่าไม่ มีความซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ตัดสินว่าไอ้เรื่องความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย มันก็ ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำให้ ครึ่งแรกของการชี้แจงหรือเรียกว่าคำการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็นั่งดูด้วยหัวใจระทึกนะครับ <laughs> ตื่นเต้น เรียบร้อยแล้วนะครับคือท่านผู้ฟังถ้าฟังยาวตั้งแต่นาทีแรกนะครับ มันไปครึ่งทางก็จบมันเหมือนกับว่า ไม่ผิดอะนะคือมันไม่ผิดเต็มที่คือมันครึ่งแรกก็คือเรื่องความ เอ่อซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คือความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเรื่องคุยกับฮุนเซนอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ ผมก็ใจโอเคพูดไปก็เหมือนกับเราลำเอียงนะครับ ในใจคิดว่าเออมันไม่เหมือนกับที่เราคิดมั้ง <laughs> ถ้ารอดไปแล้วเลยจะยังไงเนี่ยแล้วจะอยู่ยังไงนะครับ โอ้พออ่านครึ่งหลังมาก็พบว่า ศาล รัฐธรรมนูญเนี่ยตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัย ออกมาในส่วนหลังนะครับ เอ่อ นั้นส่วนว่าด้วย ความผิดทางจริยธรรมของผู้นำ จริยธรรมร้ายแรงเลย สรุปคือศาลตัดสินในที่สุดแล้วโล่ง โล่งอกในแง่ที่ว่าเออมันเป็นไปตามสามัญสำนึกแล้วก็ตัวบทกฎหมายจริงๆตามรัฐธรรมนูญจริงๆนะครับว่า คุณแพทองธาร เอ่อไอ้เรื่องความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย เอ่อยังไม่ชัดเจน นะคือยัง พอถูไถไปได้นะท่านไม่ได้ใช้คำนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องการผิดจริยธรรมอย่าง ร้ายแรงนะครับมีคำว่าร้ายแรง ศาลก็ตัดสินตามนั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถ ไปค้นหาแล้วก็อ่าน คำคำชี้แจงของศาลรัฐธรรมนูญหรือเรียกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในเอกสารสรุปย่อของศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่าน สรุปย่อก่อนแล้วกันนะครับ เอาคำชี้แจงของคุณแพทองธารนะครับ สรุปย่อ ส่วนบนจอเดี๋ยวค่อยอ่านอีกทีนะครับ ขอยืมภาพจดหมายข่าวศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ ในเอกสาร ที่อยู่ในเว็บไซต์ของศาลแต่รายละเอียดยาวนะครับ ผมก็หาในเว็บเว็บไซต์ของศาลไม่เจอถ้าไปหาที่อื่นเจอนะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับว่าขออ่านตามที่เป็น จดหมายข่าวของอันนี้สรุปสั้นนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ วินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บสี่มาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าอะไรก็ว่าไปเนื่องจากมีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงอันนี้เป็นข้อความถ้อยคำที่ แถลงออกมานะครับทำให้ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเฉพาะแค่นี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่า คุณแพทองธารชินวัตร ต้องพ้นจากการเป็นนายกพ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ทำให้ขาดคุณสมบัติก็คือ ผิดจริยธรรม อย่างรุนแรง เป็นนายกต่อไปไม่ได้ อันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ใจความ ส่วน คะแนนเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนมันจะมี คร่าวๆคือหกสามแต่เรื่องคะแนนเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนะจะแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่ในการประกาศผลเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรจะต้องออกมา ลงรายละเอียดว่า คะแนนเท่าไหร่หรือคนไหนอย่างไรก็น่าจะประกาศคำวินิจฉัยกลางอันนี้จะทำให้ดู ดูเป็นเอกภาพมากขึ้นแต่ว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าความเห็นย่อมแตกต่างกันได้แต่เมื่อมันเป็นฉันทามติหรือคะแนนมากกว่าเนี่ย มีความเห็นอย่างไรก็เขียนตามนั้นนะครับ แล้วไม่ต้องมาเปิดเผยว่าใครเป็นใครพอเปิดเผยแล้วมันก็สร้างปัญหาวุ่นวายและทำให้มีความรู้สึกเป็นอคติ ซึ่งมันไม่แฟร์ต่อคนที่จะเข้ามาสู่ตำแหน่งตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวถ้าเราจะแก้รัฐธรรมนูญกันต่อไปก็ต้องว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะ นอกจากนั้นเนี่ย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผมจะอ่านเฉพาะหัวใจสำคัญสำคัญบนจอเลยแล้วกันนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญจะเขียนว่าหรือว่า วินิจฉัยว่าผู้ถูกร้อง นางสาวแพทองธารมุ่งหวังถึงแต่แต่เพียงการจะทำให้คะแนนนิยมในประเทศดีขึ้นคะแนนนิยมของตัวเองนะครับ อันจะนำไปสู่เสถียรภาพของรัฐบาลซึ่งเป็นประโยชน์ทางการเมืองของตน อันไม่ได้คำนึงถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงในขณะนั้นอันเป็นผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งแต่อย่างใด พฤติการและการกระทำของผู้ถูกร้องคือคุณแพทองธารดังกล่าวย่อมทำให้วิญญูชน เกิดความเคลือบแคลงสงสัยได้ว่า ผู้ถูกร้องจะยินยอมกระทำการตามฝ่ายกัมพูชาโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ด้วยเหตุว่าผู้ถูกร้องรู้จักกับสมเด็จฮุนเซนเป็นการส่วนตัวและกระทำการเอื้อประโยชน์ กับกัมพูชา อันนี้ยกมาเป็นบางส่วนนะครับถ้าเราไปอ่านละเอียดทุกถ้อยคำจะเห็นว่าชัดเจน แล้วน่าทึ่งมากว่าศาลชี้ชัด ความผิดหรือความเลวร้ายของคุณแพทองธารที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำชาติเนี่ยไปเข้าข้างฮุนเซน อันนี้ผมยกตัวอย่างที่อ้างได้ในเครื่องหมายคำพูดบนจอนะครับ ทำให้คนทั่วไปสงสัยว่าคุณแพทองธารเนี่ย ยอมทำตามกัมพูชาไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติแต่คำนึงถึงผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองอันนี้ชัดนะ อย่าเถียง <laughs> เถียงไม่ได้แล้วนะครับเพราะคำตัดสินศาลเป็นที่สิ้นสุดศาลรัฐธรรมนูญนะครับและผูกพันองค์กรอื่นด้วยนะ นั่นคือ ชัดๆแจ่มแจ้ง ต่อไปนะครับ การกระทำของผู้ร้องเอ่อผู้ถูกร้องที่ขอความเห็นใจจากสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ไม่ใช่เทคนิคการเจรจาตามที่ผู้ถูกร้องกล่าวอ้างแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยขาดความรอบคอบ และความระมัดระวังซึ่งตามวิสัยของนายกรัฐมนตรีควรต้องมีวิจารณญาณ ในการเลือกกระทำการโดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ การกระทำของผู้ถูกร้องคือคุณแพทองธารมีลักษณะ การไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและถือเอาประโยชน์ส่วนตัวเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดซึ่งข้อยี่สิบเจ็ดวรรคหนึ่งให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง เป็นความผิด ร้ายแรง เอาคำว่าร้ายแรงเข้าไว้นะครับ ไม่ใช่ผิดธรรมดาเรื่องจริยธรรมผิดร้ายแรง เพื่อประโยชน์ตัวเองไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของชาติไม่มีทางแก้ตัวอย่างไรทั้งสิ้น ศาลตัดสินชัดเจนทุกคนก็พอใจในคำตัดสินนี้ อาจจะยกเว้นคุณแพทองธารเดี๋ยวผมจะอ่านคำแถลงแพทองธาร นะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ศาลตัดสินศาลตัดสินแล้วนะครับผมผมอ่านบางส่วนของคำตัดสินที่มันชัดๆแจ้งๆแม้ผู้ถูกร้องจะกล่าวอ้างในคำชี้แจงว่าเป็นการเจรจาแบบส่วนตัว เป็นไปเพื่อการแก้ไขให้บ้านเมืองกลับสู่ความสงบสุข โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรงเข้าจัดการปัญหา แต่เนื่องจากการกระทำของผู้ถูกร้องส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีทำให้สาธารณชนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าผู้ถูกร้อง จะกระทำการใดๆอันเป็นประโยชน์ต่อกัมพูชามากกว่าการคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเหตุให้สาธารณชนขาดความเชื่อถือศรัทธาต่อความเป็นนายกของประเทศไทย นายกคุณแพทองธารนะต่อประเทศไทย ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องนะอันนี้ที่จริงมันเป็นย่อหน้าที่เขียนต่อเนื่องกันนะครับ ย้อนกลับไปที่ย่อหน้าแรกนี้นะครับ การกระทำของผู้ถูกร้องที่ขอความเห็นใจจากสมเด็จฮุนเซน ไม่ใช่เทคนิคการเจรจาตามที่ผู้ถูกร้องกล่าวอ้าง ตกลงผมอ่านหนังสือเรื่อง Getting to Yes ได้ผลนะ ผมเดาว่าศาลก็อ่านโอ้คนก็อ่านนักวิชาการที่เคยอ่าน ผมเคยอ่านมาสิบกว่าปีแล้วก็กลับมาอ่านอีกแล้วบอกเอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่เทคนิค ก็ชัดเจนนะครับศาล ไม่ใช่ว่าศาลเห็นด้วยกับผมนะครับศาลบอกว่าไม่ใช่เทคนิคการเจรจา ถ้าผมอธิบายเพิ่มเติมที่อธิบายไปแล้วก็คือมันไม่ใช่ principle negotiation แต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยขาดความรอบคอบและระมัดระวัง เข้าใจนะ คุณแพทองธาร แล้วก็นี่ก็ข้อความในอารมณ์หรือในในข้อมูลหรือคำตัดสินทำนองเดียวกันนะครับก็คือว่าประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาตินะประชาชนทั่วไปวิญญูชนเนี่ยเข้าใจชัดเจนตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น มันเสียหายอย่างร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ถูกร้องเพราะฉะนั้นก็ไม่สมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปผมว่าอย่างนั้นนะครับ ในอ้างศาล แถลงเนี่ยหรือวินิจฉัยเนี่ยอยู่ในเครื่องหมายคำพูดบนจอนะครับผมต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ท่านผู้ฟังเข้าใจเดี๋ยว ฟังผิดฟังถูก แล้วจะมาบ่นว่าเอ้ยศาลไม่ได้เขียนในเครื่องหมายคำพูดเพราะว่าทั้งหมดมันจะยาว แต่ผมฟังโดยตลอดแล้วผมเช็คดูอารมณ์ความรู้สึกของคนฟังหลายๆคนในสื่อนะครับทุกคนก็คล้ายกันคือว่าครึ่งแรกตกใจ สงสัยรอดพออ่านครึ่งหลังเออค่อยชั่วไม่รอดคือไม่ได้แปลว่าเราดีใจที่คุณแพทองธารจะถูกลงโทษเลยแต่ว่า แปลว่าสามัญสำนึกและความรับผิดชอบตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมก็ได้อธิบาย หลักความเป็นมาของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วว่ามันคล้ายๆอันนี้เป็นเป็นวิธีคิดส่วนตัวนะครับมันคล้ายๆกับหลักเขาเรียกว่า originalism ที่ศาลสูงสุดหรือ Supreme Court ของอเมริกาในยุค Justice หรือท่านผู้พิพากษาศาลสูงสุดสกาเลียเคยเขียนไว้ในหนังสือในยุคที่ มีการหาเสียงเลือกตั้งโดนัลด์ทรัมป์ชนะครั้งแรกนะครับ ฮิลลารีคลินตันแพ้ขึ้นมายุคนั้นนะหนังสือ เกี่ยวกับศาลสูงสุดก็ออกมากันเยอะแยะแล้วผมก็ซื้อไอ้ originalism ของ Justice Scalia มาอ่านคร่าวๆเพราะว่าก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอเมริกาเหมือนอย่างพวกที่จบ Yale Law School เลยครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะทำความเข้าใจเท่านั้นเองอันนี้มันหลายปีมาแล้วนะครับ จึงจำได้ว่า originalism คือการตีความรัฐธรรมนูญตามที่ เป็นมาตั้งแต่แรกเริ่มกำเนิดรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอองั้นผมผมก็ลองตีความรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันให้ย้อนกลับไปหา originalism ของรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เท่านั้นเอง ก็เป็นวิธีคิด เพื่อให้ผมมีความสุขถ้าศาลตัดสินอย่างหนึ่งอย่างใด อย่างที่ผมคาดหรือไม่ใช่อย่างที่ผมคาดเนี่ยผมก็มีวิธีอธิบายให้ตัวเองมีความสุขไปตลอดวันได้ว่าเออ ศาลมีความเห็นแบบ originalism หรือศาลไม่มีความเห็นแบบ originalism ศาลใช้ common sense สามัญสำนึก ในเรื่องนี้หรือไม่ใช้ในเรื่องนี้แต่ศาลพิจารณามาตราต่างๆในรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง ความเห็นของศาลอาจจะไม่ถูกใจผมแต่ผมก็มีวิธีอธิบายว่าผมเข้าใจแบบคือผมต้องการมีความสุขจากคำตัดสินของศาลเท่านั้นเองนะครับก็โอเคตกลงก็มีความสุขแหละนะครับแต่ความสุขอันนี้มันเกิดจากความเข้าใจทางวิชาการและประวัติศาสตร์ ความเป็นมาแรกเริ่มหรือ originalism ของรัฐธรรมนูญไทยก็ไม่ต้องย้อนกลับไปถึงรัฐธรรมนูญเอ่อสิบเอ่ออะไรสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้ารัฐธรรมนูญฉบับแรกปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวเอาฉบับสองพันสี่สิบเนี่ยครับ แล้วก็เอามาดูสามัญสำนึกของการเจรจา principle negotiation นั่นก็คือสรุปทุกท่านรู้มาแล้วล่ะผมจะมาทบทวนเฉพาะจุดเด่นๆบางประโยคบางคำเท่านั้นเองตอนนี้ อันนี้สมควรที่จะอ่านทั้งหมด นะไม่เลือกเอาเฉพาะคำใดคำหนึ่งแล้วกันเพราะว่าพอ ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยเสร็จแล้ว ทุกคนในประเทศไทยรู้แล้วนะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า วันศุกร์ตอนบ่ายแก่ๆเนี่ยว่า คุณแพทองธาร มีความผิดร้ายแรงทางด้านจริยธรรม สมควรให้พ้นจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีตามที่ รัฐธรรมนูญบัญญัตินะครับ สักพักหนึ่งคุณแพทองธารก็เดิน ลงมาจาก ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ห้อมล้อมและยืนเป็นแผงหลังด้วยบรรดา รัฐมนตรีต่างๆที่เป็นพวกเดียวกันนะครับร่วมรัฐบาล ให้กำลังใจคุณแพทองธารก็ออกมาพูด มาชี้แจง คำต่อคำเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับพอชี้แจงเสร็จผมก็ ไม่สบายใจอีกแล้ว เฮ้ยแกดื้อเหรอ แกไม่ยอมฟังศาลว่ายังไงแกก็ เหมือนกับจะไม่เชื่อฟังไม่เชื่อนะก็จะดึงดันว่าที่ทำไปนั้นมันไม่ผิด นี่ผมสรุปจากการฟังคุณแพทองธารพูดอย่างฉับพลันนะครับ โดย อ พอฟังเสร็จแล้วผมก็ไปแกะคำพูดเธอออกมาท่านผู้ฟังช่วยพิจารณาแล้วกันนะครับ ถ้าจะให้ดีดู YouTube อยู่ดูคลิปดูเทปที่คุณแพทองธารพูดดูอารมณ์ดูหน้าตาความรู้สึกแล้วผมจะตัดคำเล็กๆน้อยๆออกไปนะคะดิฉันแบบว่าอะไรเงี้ยจะเอาตัดออกไปนะครับ เอ่อแล้วขออ่าน ทั้งหมดนะครับแต่จะตัดคำที่ไม่จำเป็นออกไปสองสามวลีอะไรแบบนี้นิดหน่อย ดังนี้นะครับแล้วท่านผู้ฟังลองคิดเอาแล้วกันว่าผมผมฟังคุณแพทองธารพูดแล้วคิดว่าแกไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม ไม่น้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อย่างดึงดันว่าจะตัวเองไม่ผิดนะครับมีความปรารถนาดีคือแกเขียนอย่างนี้เออแกพูดอย่างนี้ แล้วผมก็พิมพ์เป็นข้อเขียน นั่งพิมพ์อยู่ด้วยมือตัวเองแล้วก็ฟังเทปแกะแกะเองเลยไม่เอา เอ ไอ ที่ไหนกลัว เอ ไอ หลอกนะครับ ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ดิฉัน น้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โอ้ดีจังนะเริ่มต้นก็น้อมรับเลยนะครับ but เห็นไหมครับ แต่ว่า น้อมรับแต่ว่า ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ และความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมา ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไป ดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลย เนี่ยครับ เคารพต่อกระบวนการยุติธรรม แต่ ไม่เห็นด้วยกับศาลที่ตัดสิน แล้วจะเคารพกันยังไงนะครับ อ่านอีกทีนะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องมาฟ้องร้องกันอันนี้ผมเกิดความรู้สึกอย่างชัดเจนจากคำพูดคุณแพทองธารเพราะมีคำว่า ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ดิฉันน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวรรค แต่พอแต่ปุ๊บมันแปลว่า น้อมรับแต่ เหมือนกับว่าต่อไปนี้จะเป็นคำแย้งกับสิ่งที่เราน้อมรับคงจะจำยอมน้อมรับแต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่ง เธออ้างเธอเป็นคนไทยธรรมดานะครับ ก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจมีความบริสุทธิ์ใจตั้งใจอย่างแท้จริงที่จะทำเพื่อประเทศชาติ ตลอดมา ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกมา ที่เสียงออกไป ดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเองของตัวดิฉันเลยทั้งๆที่ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยแล้วว่าคุณทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ความมั่นคงทางการเมืองของตัวเองก็ลองไปกลับไปอ่านหรือไม่ได้ฟังหรือจำไม่ได้หรือไง ศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะครับคือทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของชาติ แล้วคุณคุณแพทองธารออกมาแถลงบอกว่า ไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเองดิฉันตัวดิฉันเองเลย ท่านผู้ฟังและประชาชนชาวไทยก็ไปอ่านดูสิว่าเธอพูดว่าอะไรผมขี้เกียจอ่านซ้ำแล้วนะครับก็ขอเพื่อประโยชน์ตัวเองนะ หลานเขาจะไล่หลานไปเป็นนายกเขมรหมดแล้วนะครับ เอ่อเห็นใจหลานด้วยนะครับนี่ประโยชน์เองทั้งนั้น ต้องการความมั่นคงทางการเมืองของตัวเอง ดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเองของตัวดิฉันเองเลย นะอันนี้ก็แสดงว่าไม่เห็นด้วยกับกระบวนการยุติธรรมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่พูดว่าเห็นด้วย น้อมรับคำวินิจฉัยโอเคน้อมรับคำวินิจฉัยแต่คงไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามีคำว่าแต่ว่านำที่ว่าไปแล้ว อ่านต่อนะครับก็คือเธอก็พูดต่อ ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิตของพี่น้อง ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ให้ได้ เอ๊ะมันอะไรผมก็งงตรงนี้มันมันชีวิตอะไรของใครที่คุณแพทองธารมีปัญหาจะต้องรักษาชีวิต เพราะว่าปัญหาของคุณก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับฮุนเซน มันทำให้ประเทศชาติเสียหายสถานะการเป็นผู้นำของชาติเสียหายมันไม่มีชีวิตอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยเลยแต่เธอก็บอกว่า อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอนั่นคือชีวิตของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ได้ไว้ให้ได้ ก็คงจะถ้าจะตีความนะครับก็คือว่า คงจะไม่อยากให้มีการทำสงคราม คนจะได้ไม่ตายทั้งทหารและพลเรือนถ้าตีความอย่างนั้นนะครับปัญหาของผมก็คือว่าทีหลังคุณแพทองธารนี่ก็บอกแล้วบอกอีกนะครับถ้าจะแถลงอะไรเขียนแล้วอ่าน อย่ายืนสด ตาม จิตสำนึกของตัวเองว่าจะพูดอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมันจะผิด หรือไม่มันก็ผิดไปจากที่คิดอยากจะพูด ทำให้คนมานั่ง โดยเฉพาะผมตอนเช้าไม่มีอะไรทำก็มานั่งแกะทีละตัวอักษรนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่า พูดตรงนี้เพื่ออะไรนะ พูดให้ชัดว่าดิฉันไม่ต้องการให้เกิดสงครามยังไม่ต้องการให้มีใครสูญเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นทหารหรือชาวบ้านพลเรือนแค่นั้นมันจะชัดกว่าไหมนะ ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการปะทะที่รุนแรงก็แปลว่าคลิปนี้คือการคุยกับฮุนเซนนั้นเกิดขึ้นก่อน ความตายของทหารและพลเรือน ก็แปลว่าการคุยกับฮุนเซนนั้นเพื่อไม่ให้คนไทยตายเพื่อไม่ให้เกิดสงคราม จะอ้างประมาณนั้นนะครับแต่เธอไม่ได้พูดชัดเจนแต่ผมก็พยายามอธิบาย ความตั้งใจของเธอที่แทรกอยู่ในระหว่างบรรทัดอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เรียกว่ายกประโยชน์ให้กับแพทองธารว่าอุตส่าห์คุยกับฮุนเซนเพื่อไม่ให้คนไทยตายไม่ให้ทหารตายไม่ต้องรบกัน แล้วยังจะมาว่ากันอีกเหรอนะครับ นะเพราะฉะนั้นดิฉัน ไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนดิฉันตั้งใจจริงๆด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตของเขาเหล่านั้นไว้ให้อันนี้ก็ เชิญตีความเอาเองนะครับ คลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการปะทะรุนแรงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมขอยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งเพราะเป็นเรื่องที่ตั้งใจจะสื่อสารจริงๆยืนยันว่าตั้งใจจะสื่อสารจริงๆไปยังฮุนเซนว่าไม่ให้ทำสงคราม คนไทยจะได้ไม่ตายหรือทหารจะได้ไม่ตายโดยบอกว่าพวกแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่พวกเดียวกับเราอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าคิดว่าอย่างนั้นศาลจึงบอกเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นั้นเธอก็ยังแถลง ในทำนองว่า ค้านกับ คำวินิจฉัยของศาลแต่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม ยอมรับคำวินิจฉัยแต่ขอค้านหน่อย นะประมาณนั้น ท่านผู้ฟังช่วยไปคิดวิเคราะห์เอาเองหรือคุณแพทองธารจะเถียงก็ได้นะครับ ต่อมาคำตัดสินของศาลในวันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้า ที่ผ่านไป ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน ถูกต้อง วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้ว ก็วินิจฉัย คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายก คราวนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ววินิจฉัยคุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายก เป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน เราก็ต้องมาช่วยกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล เองฝ่ายค้านประชาชนเองทุกๆคนต้องออกมารวมใจกันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ ไม่ให้มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้อีก อันนี้เราจะตีความว่ายังไง ท่านผู้ฟังช่วยตีความเอาเองและทะเลาะกันเองที่บ้านนะครับ <laughs> ส่วนผมจะทะเลาะกับคุณแพทองธารอย่างนี้ว่า คำตัดสินของศาล เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลันอีกครั้งหนึ่ง เราต้องมาช่วยกันทุกฝ่ายแปลว่าทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ประชาชน <laughs> รัฐบาลฝ่ายค้านโอ้โหให้ผมไปร่วมด้วยเหรอครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะ คุณแพทองธารทำผิดเองคุณก็ต้องแก้ปัญหาของตัวเอง คุณไม่ลาออกแล้วคุณยังอยู่ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วคุณก็ยังมาเถียง ต่อหน้าไมโครโฟนหลังจากศาลวินิจฉัยเสร็จแล้วแล้วยังจะบอกว่าเนี่ยศาลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทางการเมืองนะเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ศาลนี่แหละเป็นตัวการทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมก็ว่าถูกต้องศาลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแต่คนผิดมันอยู่ที่คุณแพทองธารมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายค้าน นะฮะเราจะให้มารวมใจกันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราได้ยังไงในเมื่อเสถียรภาพทางการเมืองของของรัฐบาลแพทองธารมาเกิดจากแพทองธารคนเดียวนะครับมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นแม้กระทั่งรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลคนอื่นพรรคการเมืองร่วมก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะคุณคนเดียวนะที่ทำให้เกิดความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองเพราะฉะนั้นไม่ต้องให้คนอื่นร่วมใจผมคิดว่าคุณจะต้องตั้งต้นชีวิตใหม่ ทำให้มันดีกว่านี้นะครับจะไปไหนแล้วจะกลับมาอย่างไรเดี๋ยวตามดูชีวิตของเธอนะครับน่าจะเขียนนิยายเรื่องยาวได้เลยแต่ว่านี้ไม่ได้นะครับคือ คือจะให้ประชาชนมาร่วมใจทำให้คุณแพทองธารอยู่ในเสถียรภาพทางการเมืองไม่ได้คุณต้องแก้ปัญหาอันนี้เอง นะเพราะคุณคือ การก่อให้เกิดคดีความในศาลรัฐธรรมนูญและศาลก็ตัดสินเพราะคุณทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเมืองนะครับอันนี้ต้องตีความกันใหม่นะครับจะไปโทษศาลว่าโอ้โหศาลเอาอีกแล้วทำให้เกิด ความไม่มั่นคงอย่างฉับพลันและตอนประโยคท้ายของย่อหน้านี้นะครับ ต้องรวมใจกันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ในไม่ให้มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้อีก แล้วคุณแปลว่าคุณแพทองธารโทษโทษใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงฉับพลันเช่นนี้อีกอย่าให้มีอย่างนี้อีกนะ <laughs> ทำไงล่ะ สมมุติว่าถ้าโทษศาล ศาลอย่าทำอย่างนี้อีกนะได้เหรอไม่ได้ศาลเขาก็ทำหน้าที่ไปตามที่มีคนฟ้องนะ เอ่อก็ต้องโทษคนทำผิดเสียเพราะฉะนั้น อย่าโทษประชาชนอย่าชวนประชาชนมาร่วมมือนะ โทษตัวเองว่าทำผิดทีหลังอย่าทำศาลจะได้ไม่ต้องมีเรื่องวุ่นวายผมพูดตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจิตสำนึก common sense มันทำให้นักการเมืองในโลกประชาธิปไตยในประเทศประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าทันสมัยเนี่ย เขาจะพิจารณาตัวเองลาออกทำผิดขอโทษจบเลือกตั้งใหม่แค่นั้นเองมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไม่ลาออกไม่ยอมรับผิด ศาลวินิจฉัยแล้วก็ยัง รับคำตัดสิน <laughs> แต่ว่าก็ยังเถียงว่าตั้งใจดีนะโอเคเพราะฉะนั้นมันก็อย่างนี้ครับมันก็ไม่มีเสถียรภาพ ต่อไปนะยังไม่จบ ขออีกสองย่อหน้าใหญ่นะครับแน่นอนค่ะ ดิฉันเองในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ดิฉันต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็มและมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้ทำเพื่อประเทศชาตินำประสบการณ์นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติเพื่อจะให้ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยโอกาสดิฉันคิดว่า อย่างไรก็ตาม ดิฉันคิดค่ะว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลต่อจากนี้ก็จะนำในเรื่องของโอกาสกลับมาให้พี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีได้นั่นเองคือพื้นฐานที่สำคัญในการเป็นประเทศที่เข้มแข็งประเทศที่มีเสถียรภาพดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่ง อีกแล้วในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรี ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่งจะทำได้ สุดหัวใจเท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทำได้นะครับ ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สุดหัวใจเท่าที่คนไทยคนหนึ่งจะทำได้ ยังขอยืนยันในเรื่องนี้ตลอดไปค่ะ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่ให้โอกาสต้องขอขอบคุณครม.ที่ทำงานร่วมกันมาขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสที่ให้ความรู้ที่ให้ประสบการณ์ทำให้ดิฉันได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ กลับมาย้อนลองวิเคราะห์นิดๆหน่อยๆนะครับว่า พี่น้องประชาชน ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ใช่ครับ <laughs> คุณทักษิณพ่อคุณแพทองธารให้โอกาสใส่ชื่อคุณแพทองธารทั้งๆที่ไม่ได้ลงรับเลือกตั้งอะไรกับใครที่ไหนแต่ว่า อยู่ในคิวที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญได้ ประชาชนไม่ได้ให้โอกาสนะครับพ่อเป็นคนส่งคุณแพทองธารให้โอกาส โอเคและจะนำประสบการณ์ความตั้งใจมาพัฒนาประเทศจะได้ประเทศไทยและเต็มไปด้วยโอกาส คือจะพัฒนาให้ประเทศไทยเต็มไปด้วยโอกาส ยังไม่มีรายละเอียดโอกาสอะไรนะครับอันนี้เป็นคำที่เขาเรียกว่า คลุมเครือโอกาสอะไรนะฮะ ผมจะบอกว่าต้องเขียนสคริปต์ให้ชัดเจนแล้วก็อ่านให้ประเทศไทยเจริญมั่งคั่งการศึกษาเศรษฐกิจเทคโนโลยีการค้าอะไรก็ว่าไปแต่โอกาสเนี่ยมันเป็นโอกาสของการที่จะสู้และแพ้ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจุกจิกมากในการวิเคราะห์คำนะครับอันนี้เรียกว่าวิเคราะห์คำ content analysis จึงอันนี้เป็นจุดบกพร่องของการไม่เขียนบทไว้ล่วงหน้าในการแถลง จึงพูดไปแล้วมันไม่มีความหมายนะครับดิฉันคิดว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลจากนี้ก็จะนำเรื่องของโอกาสอย่างเงี้ยเรื่องของ รัฐบาลจากนี้ก็จะนำเรื่องของโอกาสคือจะนำให้คนไทยมีโอกาสกลับมาอีกนะเพราะว่าอยากให้ลืมตาอ้าลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีนั่นเอง ก็แปลว่าที่ผ่านมาเกือบปี ไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะว่าสุรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็พูดไปใครๆก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่ดีน่ารักก็คือว่า ทำให้ดิฉันได้รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองและจะพัฒนาต่อไปโอเคเอากลับไปพัฒนาตัวเองต่อท้ายปิดท้ายนะครับ ย่อหน้าสุดท้ายแน่นอนค่ะ คุณแพทองธารชอบใช้คำว่าแน่นอนนะครับแน่นอนค่ะ ว่าถ้ามีส่วนไหนที่ดิฉันจะได้ช่วยเหลือประเทศชาติให้ดีขึ้นไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ดิฉันก็ยินดีที่จะทำทั้งนั้น แน่นอนค่ะ ต่อจากนี้ขอส่งกำลังใจให้ทีมบริหารทุกๆท่านช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไป ดิฉันเองก็จะคอยติดตามอย่างใกล้ชิดคอยเป็นพลังที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปค่ะขอบพระคุณสวัสดีครับอันนี้ก็ปิดท้ายย่อหน้าสุดท้ายของคำแถลงแพทองธารนะครับอันนี้เป็น ปฏิกิริยาจากถ้อยคำหรือภาษาของคุณแพทองธารที่ผมพอจะคิดได้แล้วก็อาจอั้นตันใจมาสองวันเอ๊ะเขาตกลงเขายอมรับคำตัดสินของศาลแต่ เขาไม่รับความความเห็นของศาลที่ เพราะเขาบริสุทธิ์ใจที่ทำไปนะครับเพราะฉะนั้นศาล ศาลอย่าว่าผมนะศาลไปคุยกับคุณแพทองธารว่าจะแถลงใหม่ดีไหมหรือจะปล่อยเลยตามเลยก็แล้วแต่นะครับ